สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน รายการเกร็ดน่ารู้เพื่อคุณแม่บ้านโดยคริสตจักร Yala นำเสนอสาระประโยชน์เพื่อคุณผู้ฟังที่เป็นแม่บ้านนะคะ เราจะพบกันได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ดิฉันดวงมณีแสงปรีดีกร เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะทำให้เราต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายของครอบครัวมากขึ้น เพราะว่ารายจ่ายที่ไม่สมควรจ่ายก็จะสร้างความกังวลใจให้กับครอบครัวได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เมื่อยามที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง รายจ่ายบางอย่างเราก็อาจจะต้องตัดสินใจงดเว้นไปบ้าง แต่ก็มีรายจ่ายบางอย่างที่ยังคงจำเป็นจะต้องจ่ายอยู่นะคะ ดังนั้นเราก็คงจะต้องหาวิธีที่จะไม่ทำให้รายจ่ายนั้นเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นไปได้ก็ทำให้รายจ่ายนั้นลดลงก็คงจะดีจริงไหมคะวันนี้ดิฉันก็จะขอนำเสนอวิธีที่จะทำให้บิลค่าไฟไม่เพิ่มนะคะ คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมคะว่า ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะหันมาตื่นตัวเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด และมีประสิทธิภาพกันอย่างเต็มที่สักทีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับตัวในยุคที่ค่าไฟแพง ยูนิตหนึ่งตอนนี้ก็กว่า 2 บาทแล้วนะคะ แล้วก็ทำท่าจะมีการปรับราคาสูงกว่านี้อีก หากมีการปรับค่า FT หรือต้นทุนอัตโนมัติขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าทุกคนควรจะหันมาระมัดระวังการใช้ไฟฟ้ากันมากขึ้น เพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนนี้ กระทบกับค่าครองชีพจนเกิดความเดือดร้อนได้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ในบ้านเมืองของเราก็ยังไม่มีความตื่นตัวมากนัก ในเรื่องการหาแนวทางปฏิบัติในการใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพคนส่วนใหญ่รู้หลักการใช้เครื่องไฟฟ้าเพียงการปิดกับเปิดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ถึงวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องเพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีอายุยืนนาน และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถประหยัดไฟได้เรามาพักฟังเพลงเพราะๆกันสักหนึ่งบทเพลงก่อนนะคะ แล้วกลับมาคุยถึงเรื่องราวเหล่านี้กันต่อค่ะ
ใจที่อ่อนแงและไร้กำลัง จะสู้ชีวิตต่อไป จะมีใครช่วยฉันบ้างร่วมสร้างความหวังขึ้นใหม่ บนความเจ็บช้ำของหัวใจ อยากหนีให้พ้นความเศร้าโศก อยากอยู่บนโลกเพียงลำพัง ใจจริงก็รู้ดีว่าไม่อาจเป็นเหมือนได้ดังที่ฉันหวังและตั้งใจ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอกช้ำ ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำโลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้างจะสร้างชีวิตขึ้นใหม่ จะสู้ต่อไปกับพระองค์ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอกช้ำ ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำโลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้างจะสร้างชีวิตขึ้นใหม่ จะสู้ต่อไปกับพระองค์
บทเพลงเพราะๆที่ได้รับฟังจบลงไปนั้นนะคะ มีชื่อว่าไม่สิ้นหวัง ชีวิตของคนเราทุกคนก็ต้องพบกับอุปสรรคต่างๆเสมอนะคะ เป็นเรื่องปกติสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คุณผู้ฟังลองคิดดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กๆที่แอบงอกขึ้นข้างริมรั้ว ผีเสื้อที่บินไปบินมา ไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะคะ ดังนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาว่า หากคุณผู้ฟังกำลังมีปัญหาประเดประดังเข้ามามากมาย ก็ขอเพียงเราไม่สิ้นหวังนะคะ เราก็จะสามารถยืนหยัดต่อไปได้ บทเพลงนี้ก็ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังสำหรับทุกคนที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เนื้อเพลงตอนหนึ่งได้บอกว่า มาถึงวันนี้ ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอกช้ำ ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครอง ปลอบ ชี้นำ โลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส ค่ะ พระเยซูทรงเป็นอย่างนั้นสำหรับคุณผู้ฟังด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอมอบบทเพลงนี้ให้เป็นกำลังใจกับคุณแม่บ้านทุกท่านค่ะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยนะคะ กลวิธีในการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ค่าไฟฟ้าไม่เพิ่มขึ้น และยังสามารถลดลงได้อีกด้วย มีดังนี้ค่ะ สำหรับระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ การเปลี่ยนมาใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดตะเกียบแทนการใช้หลอดไส้ ก็จะช่วยให้ประหยัดค่าไฟฟ้าได้ เนื่องจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้แสงสว่างมากกว่าถึง 4 เท่าที่กำลังไฟฟ้าเท่ากันนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานนานกว่าถึง 8 เท่า หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ว่าก็คือหลอดไฟที่เราเรียกกันว่าหลอดนีออนนั่นเองค่ะ ส่วนหลอดไส้ก็คือหลอดไฟฟ้ารุ่นเก่าที่มีรูปร่างเหมือนลูกสาลี่ ให้แสงสว่างสีเหลืองๆค่ะ นอกจากการเปลี่ยนชนิดหลอดไฟฟ้าแล้ว เรายังควรหมั่นทำความสะอาดหลอดไฟและโคมไฟอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ได้แสงสว่างเต็มที่นะคะ เนื่องจากฝุ่นที่เกาะโคมไฟฟ้าหรือที่หลอดไฟฟ้า จะทำให้แสงสว่างลดลง ซึ่งจะส่งผลให้เราเนี่ยจะต้องเปิดหลอดไฟฟ้าดวงอื่นๆเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากว่าทำความสะอาดฝุ่นเหล่านั้นแล้ว เราก็อาจเปิดไฟน้อยหลอดลงได้ค่ะ สำหรับระบบโทรทัศน์ วิทยุ เครื่องเสียงต่างๆ ให้ปิดสวิตช์ที่เครื่องและถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้รับชมหรือรับฟัง เนื่องจากโทรทัศน์หรือเครื่องเสียงต่างๆในปัจจุบัน มักจะเป็นระบบที่มีรีโมทคอนโทรล ซึ่งระบบนี้แม้กดให้ปิดแล้วนะคะ ก็ยังมีกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งมาเลี้ยงที่ระบบเครื่องอยู่ตลอดเวลา ทำให้ยังมีการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา ตราบที่เรายังเสียบปลั๊กไฟอยู่ค่ะ สำหรับระบบตู้เย็น เราควรจะเลือกซื้อตู้เย็นรุ่นที่ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แม้ว่าจะมีราคาสูงขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าในระยะยาวแล้วก็จะคุ้มค่ากว่า เนื่องจากจะใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าตู้เย็นที่ได้รับฉลากเบอร์ต่ำกว่า นอกจากนี้ก็ตำแหน่งที่วางตู้เย็น ควรจะห่างจากผนังอย่างน้อย 30 เซนติเมตร เพื่อที่จะทำให้ตู้เย็นเนี่ยสามารถที่จะระบายความร้อนได้สะดวกนะคะ คุณผู้ฟังเคยตรวจสอบแม่เหล็กยางขอบตู้ของตู้เย็นที่บ้านหรือเปล่าคะ ยางขอบตู้เย็นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรตรวจสอบอยู่เป็นประจำ ว่าระบบแม่เหล็กนั้นยังทำงานสมบูรณ์หรือไม่ ซึ่งการทดสอบก็ทำได้ง่ายๆนะคะ โดยการทำความสะอาดขอบยางตู้เย็นด้วยน้ำสบู่ แล้วก็เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นนำแผ่นกระดาษมาสอดระหว่างขอบยางกับขอบตู้เย็น แล้วก็ลองปิดประตูตู้เย็นดูนะคะ หากกระดาษหล่นหรือสามารถดึงกระดาษออกได้ง่ายก็แสดงว่าแม่เหล็กยางขอบตู้เย็นนั้นเสื่อมสภาพแล้ว ก็สมควรจะเปลี่ยนขอบยางใหม่ค่ะ เพราะว่าขอบยางที่เสื่อมสภาพจะทำให้ความเย็นเล็ดลอดออกมาได้ ทำให้ตู้เย็นจะต้องทำความเย็นชดเชยกับความเย็นที่รั่วไหลออกไป นอกจากเสียค่าไฟฟ้าเพิ่มแล้ว ก็อาจจะทำให้ความเย็นไม่พอจนกระทั่งอาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นเสื่อมสภาพไปด้วยนะคะ ระบบเครื่องปรับอากาศ ก็ให้เลือกซื้อเครื่องปรับอากาศที่ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 การใช้พลังงานไฟฟ้าของเครื่องปรับอากาศจะไม่เท่ากันในแต่ละวันนะคะ แม้ว่าผู้ใช้ไฟฟ้าจะตั้งอุณหภูมิแล้วก็เปิดใช้เท่าเดิมก็ตาม เช่นในฤดูร้อน อุณหภูมิภายในห้องสูง 34 องศา เมื่อเราเปิดเครื่องปรับอากาศโดยตั้งอุณหภูมิที่ 25 องศา ก็จะเห็นว่ามีส่วนต่างของอุณหภูมิอยู่ถึง 9 องศานะคะ ขณะที่ฤดูฝนหรือฤดูหนาว อุณหภูมิภายในห้องอยู่ที่ 27 องศา เมื่อเปิดเครื่องปรับอากาศโดยตั้งอุณหภูมิที่ 25 องศา จะมีส่วนต่างของอุณหภูมิเพียง 2 องศาเท่านั้นนะคะ ประเมินแล้วอุณหภูมิ 1 องศาที่เปลี่ยนไป ก็จะใช้ไฟเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% และในฤดูร้อนเนี่ยเครื่องปรับอากาศก็อาจจะทำงานเกือบตลอดเวลา ทำให้การใช้ไฟเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ แนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็มีหลายวิธีนะคะ เช่น การปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดดไม่ให้กระทบกับตัวบ้านโดยตรง การติดตั้งฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาและผนังบ้าน การติดตั้งหลังคาหรือม่านบังแดด การเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศที่ได้รับฉลากประหยัดไฟ การหมั่นทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ หลีกเลี่ยงการตั้งอุณหภูมิต่ำกว่า 25 องศา หรือการติดตั้งฉากกั้นชนิดชั่วคราวเพื่อจำกัดพื้นที่ที่ต้องการความเย็น เช่นในห้องนอนนะคะ เราก็ติดตั้งฉากกั้นให้ความเย็นเฉพาะบริเวณเตียงนอนเท่านั้น วิธีการเหล่านี้ก็จะช่วยลดการใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศลงได้ค่ะ
หากว่าคิดคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์1 บวก 1ต้องเป็น2แต่พระเจ้าทรงสอนว่าชีวิตคู่ครองให้1 บวก 1ต้องเป็น1ความรักจะหวานต้องผูกพัน สมานฉันท์เป็นหนึ่งเดียว มีองค์พระเจ้ารวมร้อยเป็นเกลียวรักเดียวใจเดียวมอบให้กัน
ชีวิตคู่นั้นจะสุขสันต์ ร่วมกันสร้างสรรค์แต่สิ่งดี เพื่อให้สังคมลดปัญหาที่มีภรรยาสามีเป็นหนึ่งเดียว
หากว่าคิดคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์1 บวก 1ต้องเป็น2แต่พระเจ้าทรงสอนว่าชีวิตคู่ครองให้1 บวก 1ต้องเป็น1
ความรักที่แท้ต้องเข้าใจ เรียนรู้ให้รักให้อภัย มีอ องค์พระเจ้าช่วยเติมแต่งใจเพื่อใจคล้องใจเป็นหนึ่งใจ
ชีวิตคู่นั้นใช่ดังฝัน ถ้าสองคนนั้นไม่ร่วมใจ มีองค์พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในครอบครัวหญิงชายที่รักกัน
ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยา
และภรรยาจงยำเกรงสามีเพราะสามีพระเจ้าให้เป็นศีรษะส่วนภรรยาของตนที่ควรทนุถนอมพระเจ้าให้เป็นร่างกาย
ความรักที่แท้ต้องเข้าใจ เรียนรู้ให้รักให้อภัย มีองค์พระเจ้าช่วยเติมแต่งใจเพื่อใจคล้องใจเป็นหนึ่งใจ
ชีวิตคู่นั้นใช่ดังฝัน ถ้าสองคนนั้นไม่ร่วมใจ มีองค์พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในครอบครัวหญิงชายที่รักกัน หากว่าคิดคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์1 บวก 1ต้องเป็น2แต่พระเจ้าทรงสอนว่าชีวิตคู่ครองให้1 บวก 1ต้องเป็น1
หากว่าคิดคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์
1 บวก 1ต้องเป็น2
แต่พระเจ้าทรงสอนว่าชีวิตคู่ครอง
ให้1 บวก 1ต้องเป็น1 1 บวก 1ต้องเป็น1ให้1 บวก 1ต้องเป็น1
บทเพลงที่รับฟังจบไปนะคะ ก็มีชื่อว่า 1+1 จากอัลบั้มพระเยซู พระบรมครู โดยทันตแพทย์มงคลทวีปรังสีพร เพลงนี้คุณหมอมงคลก็ได้ขับร้องคู่กับภรรยาของคุณหมอเองนะคะ เป็นบทเพลงที่พูดถึงการใช้ชีวิตครอบครัวตามแนวทางที่พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนไว้ ซึ่งก็คือการที่คู่สามีภรรยาจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน1บวก1ปกติก็ควรจะเป็น2ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับการใช้ชีวิตคู่แล้ว พระเจ้าทรงสอนว่า สามีภรรยาจะรวมกันเป็นหนึ่งค่ะ เนื้อเพลงตอนหนึ่งได้บอกว่า ความรักจะหวานต้องผูกพัน สมานฉันท์เป็นหนึ่งเดียว มีองค์พระเจ้าร่วมร้อยเป็นเกลียว รักเดียวใจเดียวมอบให้กัน ความรักที่แท้ต้องเข้าใจ เรียนรู้ให้รักให้อภัย มีองค์พระเจ้าช่วยเติมแต่งใจ เมื่อใจคล้องใจเป็นหนึ่งใจ คุณผู้ฟังอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นไหมคะ ครอบครัวที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางของครอบครัว ก็จะเป็นครอบครัวที่มีความรัก ความอบอุ่น สามีภรรยาและลูกๆ ได้ผูกพันกันด้วยความรักของพระเจ้าค่ะ หากว่าคุณผู้ฟังกำลังต้องการมีครอบครัวที่รักผูกพันกันแบบนี้นะคะ พระเยซูคริสต์ทรงช่วยได้ค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อค่าไฟลดลง ระบบเตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กันมากในที่อยู่อาศัยยุคใหม่ เช่นคอนโดมิเนียมนะคะ ซึ่งบางแห่งก็อาจจะมีข้อกำหนดด้านความปลอดภัยทำให้ไม่สามารถใช้เตาแก๊สได้ หากจำเป็นต้องซื้อใช้ก็ให้เลือกชนิดที่เป็นแผ่นความร้อนแบบมองไม่เห็นขดลวดนะคะ เพราะว่าจะสูญเสียความร้อนน้อยกว่า และเวลาใช้งานควรใช้งานอย่างต่อเนื่อง ไม่เปิดเปิดปิดปิด เนื่องจากเตาไฟฟ้านี่จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความร้อน การเปิดเปิดปิดปิดก็จะทำให้เสียพลังงานไฟฟ้าในช่วงที่เตาเริ่มทำงานเพื่อสะสมความร้อนค่ะ ระบบเครื่องซักผ้า ไม่ควรจะซักผ้าน้อยชิ้นนะคะ ควรรวบรวมผ้าให้ได้น้ำหนักตามที่คู่มือกำหนดไว้ การซักแต่ละรอบก็จะใช้พลังงานเท่าๆกัน การซักผ้าน้อยชิ้นก็จะมีค่าใช้จ่ายพลังงานต่อชิ้นสูง แต่การใส่ผ้ามากเกินพิกัดของเครื่องซัก ก็จะทำให้ซักได้ไม่สะอาด แล้วก็อาจจะทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไปแล้วก็เสียหายได้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถสังเกตว่าระหว่างการปั่นแห้งหากเครื่องสั่นผิดปกติก็แสดงว่าน้ำหนักผ้าน้อยเกินไป เครื่องจะไม่สามารถเกลี่ยผ้าให้กระจายได้อย่างทั่วถึง น้ำหนักของผ้าในถังไม่สมดุลจึงเกิดการสั่นนะคะ แล้วก็หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้ระบบซักน้ำร้อน เนื่องจากจะกินพลังงานไฟฟ้ามากกว่าปกติ ระบบหม้อหุงข้าวและกาต้มน้ำร้อน สำหรับหม้อหุงข้าวนั้นนะคะ เมื่อข้าวสุกแล้วก็ให้ดึงปลั๊กออก ความร้อนจะยังคงอยู่ได้หลายชั่วโมงทีเดียวค่ะ ส่วนกาต้มน้ำร้อนก็เมื่อได้ต้มน้ำจนเดือดแล้วก็ให้ถอดปลั๊ก แล้วถ่ายน้ำร้อนใส่กระติกสำหรับเก็บน้ำร้อนโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะเก็บความร้อนได้ดีกว่า และก็นานกว่า โดยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ระบบเครื่องทำน้ำอุ่น มักจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุดในบ้านนะคะ เวลาใช้งานก็ควรจะปรับระดับความร้อนให้พอดี และปิดทันทีเมื่อเลิกใช้งาน หากสามารถจะติดตั้งระบบน้ำอุ่นด้วยแสงอาทิตย์ก็จะดีมากนะคะ เนื่องจากเมืองไทยเราเนี่ยมีแสงอาทิตย์เกือบตลอดทั้งปี พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวถึงแม่บ้านที่ดีไว้ว่า ใครจะพบภรรยาที่ดี เธอประเสริฐยิ่งกว่าทับทิมมากนัก จิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอ และสามีจะไม่ขาดกำไร เธอทำความดีให้เขา ไม่ทำความร้าย ตลอดชีวิตของเธอ เธอแสวงขนแกะและป่าน และทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจ หวังว่าคุณผู้ฟังจะสามารถเป็นแม่บ้านที่ดีสมกับที่พระวจนะของพระเจ้าได้ให้แบบอย่างไว้นะคะ เราจะต้องมีสติปัญญาที่จะพินิจพิจารณาและก็ไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ เพื่อเราจะดูแลครอบครัวและคนที่เรารักได้อย่างเหมาะสมค่ะ สำหรับวันนี้รายการเกร็ดน่ารู้เพื่อคุณแม่บ้านโดยคริสตจักร Yala นะคะ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ เราจะพบกันได้ใหม่ในรายการครั้งต่อไป ดิฉันก็จะสรรหาเรื่องราวดีๆ มีสาระประโยชน์มาฝากคุณผู้ฟังอีกนะคะ วันนี้ดิฉันดวงมณีแสงปรีดีกรก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ